ภรรยาและลูกมารับปิยะตระกูลราษฎร์ เรียกได้ว่าภรรยาและลูกสาวเดินทางมารับศพปิยะตระกูลราษฎร์ อดีตนักแสดงและนักแต่งเพลงชื่อดัง ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ในวัย หกสิบแปด ปี ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนา ณ วัดจินดาราม จังหวัดนครปฐม เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า อำเภอเมืองนนทบุรี นางวันเพ็ญเฉยโฉม อายุ หกสิบ ปี ภรรยา นางกิริยา อายุ สี่สิบหก ปี ลูกสาว ได้เดินมาติดต่อขอนำร่างนายปิยะตระกูลราษฎร์ ดารานักแสดงชื่อดัง ออกจากโรงพยาบาลเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หลังจากที่นายปิยะเสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที โดยโรคมะเร็ง นางวันเพ็ญเฉยโฉมภรรยาได้กล่าวว่า นำสามีไปตั้งสวดอภิธรรมศพสามคืนที่วัดจินดาราม หมู่สอง ตำบลตลาดจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จะมีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป และสวดอภิธรรมวันแรก กำหนดฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่เลือกนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดแห่งนี้ เป็นเพราะทางลูกสาวกับครอบครัวมีที่พักอาศัยอยู่ที่ย่านนั้น จึงสะดวกที่จะเตรียมพร้อมจัดงานได้มากกว่าที่วัดแห่งอื่น หลังติดต่อขอรับเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึง ใช้รถยนต์ทะเบียน หนึ่ง นค แปดสามสองสี่ กรุงเทพมหานคร ได้เคลื่อนย้ายออกไปเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เพื่อเดินทางไปวัดจินดาราม